เดี๋ยวให้มาให้หน่อยดิโตเร็วๆมันต้องโตแล้วแม่งโตเร็ว
รถไฟมา มันจะมีเสียงสัญญาณเตือนแบบตืดตืดตืดอย่างเงี้ยแบบเป็นสัญญาณเหมือนแบบเหมือนเสียงไฟเลนแบบว่าหัวลำโพงอะพี่หัวลำโพง
โอ้ เอออุ้ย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 
สวัสดีค่ะเขิน
<laughs> วันนี้เราก็จะไป
ไป
มหาชัย ตอนนี้เราอยู่ที่
สถานี
สถานีบ้านบ่อ เรารอรถเมล์เอ้ยรถไฟอยู่นะคะ
รถไฟ
วันนี้ไม่ได้เป็นหน้ากากดำนี่หน้ากากดำนี่หน้ากาก
ใช่หน้ากากดำตัวจริงอยู่นี่
<laughs> ไม่ใช่ อุ๊ย
หน้ากากดำ ChanneL หน้ากากดำ ChanneL หน้ากากดำ ChanneL
แน่นิวนะคะ มันดำมากเลยนะเว้ยเอาจริงๆนี่แพทมันต้องอยู่ฝั่งนี้เว้ย ปุ้ยมายัง
ยังแต่ทำไมไฟมันแดงๆอะไฟมันมาเลยเนาะ
จริงเหรอถ้าเกิดรถไฟมามันจะแดงเหรอ
ไม่หรอกตอนนี้เป็นเวลา
กี่โมง
เปิดกระมิติดโทรศัพท์เป็นกอสตีน โทรศัพท์เป็นกอสตีนมากเลยนะคะทุกคนแม่งตบมัน นี่นะคะตอนนี้เป็นเวลา 11ไม่เห็นตรงนี้
ไหน
นี่เห็นไหมเห็นไหม
มันดำอ่ะ
11:56 นาทีเหลืออีก4 นาทีนะคะ จะมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยน่ารักจังๆอะยังไม่เห็นเลยอ่ะใครจะมาดูเราบ้างอะ
ยังไม่เห็นคนดูเลย ไม่เก็บไว้เป็นความทรงจำก็ได้
แกอะไร
ก็รอรถไฟอยู่ค่ะรถไฟยังไม่มาเลย
มีแต่คนสวยมีแต่คนสวยมีแต่คนสวย
รถไฟอยู่ตรงนี้นี่เรารอรถไฟอยู่อะไร กว่าเที่ยงครึ่ง <laughs> รถไฟไม่มาเลยนะคะทุกคน ทำไมมันดำจัง อุ้ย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  นะคะเราก็กำลังจะไปซื้อไอติมกินเพราะว่ารอรถไฟนานมาก
มีอันนี้ด้วย
ฉันจะกินไอติม
พริกปลารวมไข่ก็จำได้ไม่ได้
อ้าวแพ็คไง
หลานประคองมาเอาดีแหละผมไม่บอกว่าทำไมมันเสียเวลาวะ
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวให้มาให้หน่อยดิโตเร็วๆมันต้องโตแล้วแม่งโตเร็วลุงไม่บอกไม่รู้แล้วเนี่ย เราจะคือเจ้าแพทและแม่ทองสบายดีไหม
สบายดี
เออโหแล้ว
เราก็ได้ไอติมแล้วนี่ทะเล
ถ่ายด้วย
นี่ อร่อย <laughs> ตอนนี้เรารถไฟอยู่นะคะรถไฟน่าจะมาแล้ว
รถไฟกำลังจะมาค่ะเพราะว่าเวลารถไฟมามันจะมีเสียงสัญญาณเตือนแบบตืดตืดตืดอย่างเงี้ยแบบ เป็นสัญญาณเหมือนแบบเหมือนเสียงไฟเลนแบบว่าหัวลำโพงอะพี่ไฟเลนแบบว่าหัวลำโพงอะพี่
โอ้ ตอนนี้นะคะรถไฟก็กำลังจะมา
เราพูดอะไรไร้สาระ
<laughs> อร่อย
ค่ะ
เราต้องรอตรงไหนอะ
ตรงนี้แหละ มันมีทางขึ้นให้ขึ้นเนี่ย
ว้าว รถไฟ กำลังจะมาแล้วนะคะทุกคน <laughs> ตื่นเต้น
เราขึ้นรถไฟ นี่ไง นี่ไงเกมมาถ่ายตรงนี้
แกเราต้องออกจากโรงไม้ปะ ทุกคนเสียงรถไฟดังมาก เขาจะจอดไหมอ่ะ
จอด เขาจอดอยู่แล้ว
นี่นะคะทุกคนรถไฟกำลังจะมาแล้ว
3, 2, 1.
นี่นะคะทุกคนเราก็อยู่
ก็อยู่บนรถไฟแล้ว
ค่ะ
ตื่นเต้น
ไอติมก็อร่อยดีนะที่ซื้อไอติมทัน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะลง รถนะคะ เอ้ยลงรถไฟนะคะเพราะว่ารถไฟจะจอด ต้องลงฝั่งนี้เหรอ
ลงจากรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เลย ใช่สนุกมากรู้สึกตื่นเต้น
ใช่
ผับบ้านแหลม
เขาไปทางไหนอ่ะ
<laughs> เหมือนหลงทาง
ใช่หลงทางเราต้องไปตามเขานะ
<laughs> สนุกว่ะ โฮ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 
เมื่อก็สุขสันต์วันคริสต์มาสด้วยนะคะทุกคน
เลยมาแล้วไอ้บ้าอุ้ย
ใช่ ไม่ก็เผื่อแบบ แบบเรายังไม่
สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวนะ เดินมาหาเรือมาหาเรือ ใช่ ระหว่างเดินเราก็จะมีพวกปลาหมึกแห้งปลาแห้งนะคะ
กินใช้ได้เลย
กินจะได้ ค่ะเราก็เข้ามาอยู่ในอุโมงค์เรือแล้ว คือไม่ใช่อุโมงค์เรือหรอก
อุโมงค์ลึกลับ
<laughs> ใช่ เฮ้ยเราจะรอเรือนะคะทุกคน
มันจะแบบมืดคล้ายๆตลาดมหาชัยเลยนะพี่ มันจะมืดแบบคล้ายๆตลาด
ไหม อุ้ยจะเห็นหัวมิงแบบ ยังไงอะแบบเกี้ยงๆอะ <laughs> นี่นะคะ เราก็จะไปซื้อตั๋วเรือกัน โอ้ เห็นปะเร็ว ตอนนี้นะคะเราก็จะไปซื้อ ตั๋วเรือ
ซื้อ
<laughs> ได้เงิน10 บาท
10 บาทก็มีค่านะซื้อแบบ
ใช่
ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตั๋วเรือแล้วนี่
แบบ
แล้วนะ นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะคะนี่ มาจากเรือแล้วนะคะ
เรือแล้วนะ
โอ้บรรยากาศดีมากทุกคนแต่มันร้อนมาก
ใช่แดดร้อนไปหน่อย
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครกันนะคะทุกคนเขาว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
หลังเราจะไหม้แล้วนะคะค่ะเราก็จะไปซื้อดอกไม้กันแล้วนะคะ
ใช่
ไป
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปซื้อดอกไม้กันนะคะทุกคน
ไป นี่นะคะบรรยากาศรอบๆ
ติดทองนะคะอากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอุ้ย ไอ้ห่าตกเงียบสงบมาก ได้ใบที่เท่าไหร่
ฮะ20
10ใช่ไหมฉันได้ใบที่10ค่ะทุกคน ขออนุญาตไปอ่านก่อนนะคะเราก็ไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จแล้วนะคะเราก็กำลังไปหาของกินที่ตลาดมหาชัยเย้
ใช่
เดี๋ยวเราเดินไปก่อนในตลาดสดแล้วนะคะทุกคนคนแน่นมาก
มา เดี๋ยวถ่ายเอง
คนแน่นมากทุกคน
ทุกคนมาแน่นกันไปเราไปซอยอื่น
นี่ไปซอยนี้ไปซอยนี้ กินอะไรเปล่า คือโคตรโลภอ่ะ
ถ้าหนูเปิดแฟลชด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
เขาบอกว่าเปิดแฟลช
เดินตรงไปจ้า
Let's go.
ไหนร้านชาไข่มุกอยู่ไหน
ตรงไปอีกจ้า
ทุกคนกลับไปนี่ต้องจองร้านนวดด่วน
<laughs> นี่เดินเป็นกิโลแล้วนะ
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเราสู้เพื่อคลิปเว้ย
เขามากินแล้วเนาะเรายังไม่เคยกินเลย
นี่นะค นี่นะคะ ชานมไข่มุกนู่นไกลๆนู่น เจอร้านชานมไข่มุกแล้วนะคะ นี่เรากำลังจะไป ร้านชานมไข่มุกชินชา มาเหมือนกันแกตักก่อนเลย เรากินชาเขียวนะคะ ทุกคนแล้วเราก็โลภตักไข่มุกเยอะมาก นี่ค่ะ อร่อยมากทุกคน บ๊ายบาย
มันต้องคนให้แบบ
ถึงแล้วแหละอุ้ยทุกคนฉันเห็นลิงด้วยนี่ ฮ่า
ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งไปกินได้ไหม
ได้ ตอนนี้นะคะเราก็
มี 5 บาทไหม
มีแบงค์พันนะดิ ตอนนี้นะคะเราก็ ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งกัน หมูปิ้งแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังขึ้นบันไดเลื่อน
ซื้อหมูปิ้งมาที่ไหนเอ้ยไม่ใช่หมูปิ้ง
หมูฝอย นี่นะคะทุกคน
อะไร
โอ้ ไปนั่งกิน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังนั่งกิน อุ้ย เราก็จะมากินข้าวเหนียวหมูปิ้งกันนะคะทุกคน น่ากินมากเลยอ่ะ หมูหวานกับหมูเค็มนะคะทุกคน
ครั้งแรกเฮ้ยข้างบนมีคีบตุ๊กตาด้วยนะ
ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน ค่ะทุกคนว่ามันอร่อย ฉันว่ามันอร่อย
อร่อย หมูเค็มอร่อยไหม
เดี๋ยวมาแย่งฉันนะ วิดท้อง คั่วน้ำเขียว ขอตัวไปกินก่อนนะจุ๊บหมากินอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะลองมาคีบตุ๊กตากันนี่อย่าเดี๋ยวตังหมดอย่าเดี๋ยวตังหมดนี่ด้วยเหรียญ2เหรียญนะคะทุกคน
เฮ้ยจะบอกว่าอันนี้น่ารักมาก
อ่ะให้แพทอันนี้ก่อน คีบก่อนนะคะทุกคนนี่
มันจะได้ปะ
ลองเฮ้ย เฮ้ย
นี่นะคะ ตอนนี้พี่กวางก็จะครีบตุ๊กตาแล้ว จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม คิดว่าทำไมลูกวันไม่เข้าใจ
เขาว่าอะไรอ่ะ อ๋อ เอาใหม่
แกอันนี้ก็ได้นะเว้ย
นั่นคือลูกอม
เออ เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยอ่ะ
ของจิ๋ว
เอานอนน่ะ ไอใช่ไหม
ใช่ เจอไหม
เราต้องเอาตรงปลายมันด้วย ไม่ได้นี่หว่า แกมันต้องเกี่ยวไอเนี่ย เมื่อไหร่ถ้าลงแหลมๆมันจะโดนปะวะ
ลองดู เฮ้ยเฮ้ย
ฉันยังไม่ได้กดเลยนะเว้ย
มาลงเองเหรอ
มันลงเอง
นี่นะคะหน้าของคนเดี๋ยวความรู้สึก
น้อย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 
ก็จะไปนั่งรถตุ๊กตุ๊กกัน
นั่งฟังที่
<laughs> ฉันยังไม่เคยนั่งเลย
แกมันจะตลกมากเลยนะ
<laughs> เขาต้องขำเรา นี่นะคะ เรานั่งอยู่บนรถตุ๊กตุ๊กแล้วนะคะ
ตลกอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราปิดแมสก่อน เอ้รถตุ๊กตุ๊ก เรากำลังไปนั่งรถตุ๊กตุ๊กไปเซ็นทรัลกันนะคะ นี่เราถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะทุกคน
อีกูอายเขา
อายทำไมไม่ต้องอาย
ไม่อายแต่กูอาย
เขาอาย เขาอาย
อายดิไม่กู เปรี้ยว
ชอบอ่ะ
เดินมานั่งรถบรรทุกแบบแต่มันน่าตลกเลย
ไม่ฉันชอบนะเว้ยบรรยากาศแบบเนี้ย
นี่สามเอ็ดเขามีดาวมีเขาดาวนี่
อ๋อ
อืม
สามเอ็ด สามเอ็ดหนึ่ง
เบื่อ
เขาดาว
อุ้ยคนเยอะมากอ่ะ
ชอบชอบชอบ
เยอะลูก พรุ่งนี้น่าจะคนเยอะ
โอ้ย
พยายามมาต่อพยายามมากราบ
ไปชักดาบหนี <laughs> ไป <laughs> นี่ค่ะ
หยอก
ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
<laughs> ลุงบอกหน้ากูเสียเลยเหรอ เส้นทาง ก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นที่2
มาด้วย
เอาจริงๆปะพกตังมาแค่500ก็ได้แล้วนะ
ใช่ไหม
อันนี้เราก็ขึ้นชั้นที่3แล้วนะคะทุกคน ผมฟูมากเพราะว่าขึ้นรถตุกๆมานะคะ
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ อุ้ย
ไปถ่ายรูปไปที่มันเป็นกล่องๆอะที่มันเป็นกล่องๆถ่ายรูปอะนั่นแหละฉันอยากถ่ายแบบนั้น
แกฉัน อ๋อมันอยู่ตรงนี้
เออนั่นแหละ ตอนนี้เราก็จะไปตามหาตู้กล่องถ่ายรูปนะคะทุกคน มันเรียกว่าตู้กล่องถ่ายรูปหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันชอบมาถ่ายกับเพื่อนมากอ่ะ
จริงเหรอเพื่อนถ่ายได้ปะมันเซฟในโทรศัพท์ได้ด้วยนะเว้ย นี่แกเข้ามาถ่าย เข้ามา
ถ่ายเหรอ
แกมันต้องใส่ตังค์สดได้ป่าวะ นี่ไง มันเท่าไหร่อ่ะอ่านก่อน
กดแบงค์ร้อยเลือกกรอบที่ใช่เริ่มถ่ายโลก
มา เราก็เข้ามาอยู่ในตู้ถ่ายรูปกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปถ่ายรูปกันก่อนนะจ๊ะมาแล้วนี่แฮ่ <laughs> คือตลกมากอะทุกคน เก็บไว้เป็นความทรงจำค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะลังลงไปชั้นล่างนะคะ เพราะว่าอยากได้อีกแผ่นหนึ่ง ไปตามหาตู้
มันเป็นสติกเกอร์เหรอวะ
เออ มันเป็นสติกเกอร์มันแปะได้
ทุเรศอ่ะอันเนี้ยทุเรศนะคะ ทุกคนรูปเนี้ยอย่า
<laughs> อย่าทำบอกเลย ทุกคนคะ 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 ตอนนี้นะคะ เราขอปิดคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว
ใช่เราก็จะได้ลากันสิเราก็จะได้ลากันแล้วนะทุกคน
ใช่ ทุกคนคะ ดูแล้วก็ชมติชมได้ ถ้าไม่ชอบก็กดชอบนะคะ
ใช่ ใช่ก็ขออภัยบางคำที่แบบว่าล่วงเกินหรือพูดไม่ดีหรือว่าพูดคำหยาบแล้วทุกคนไม่ชอบก็แบบขออภัยด้วยนะคะ
ทุกคนติชมได้นะคะ แล้วถ้าเกิด แล้วถุย แล้วถ้าเกิด เอ้ย แล้วถ้าเกิด <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ช่องของเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กลับบ้านละ จุ๊บ